ไม่ได้มานานปีกว่าๆ ลืมวิธีเปิดหน้าต่างที่นี่ไปประมาณ 5 วินาที <laughs> เปิดไม่ออก อันนี้คือตำแหน่งปิดนะคะ อันนี้มันจะแบบก้านมันจะลง ถ้าขึ้นไปตำแหน่งนี้ถึงจะเป็นตำแหน่งเปิดหน้าต่างได้ นี่คือแบบเปิดเต็มบาน แล้วก็ถ้าขึ้นไปแบบนี้ แนวตั้งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเปิดแง้ม เราก็จะสามารถเปิดแง้มๆแค่นี้ได้ ก็จะหาตำแหน่งเปิดแง้มนะวันนั้นนึกอยู่ประมาณสัก 5 ถึง 10 วินาทีได้ ส่วนอันนี้เป็นประตูหน้าบ้าน คือลุ้นมาอยู่พักหนึ่งว่าเราจะปิดบ้านไม่ได้ อันนี้คือแบบอยากจะล็อกบ้านเพราะอยู่คนเดียวก็เราก็กดปุ่มล็อก มันก็ได้แบบได้ยินเสียงล็อกอยู่ แต่ว่าจะตกใจเล็กน้อยเพราะว่าถึงจะอยู่ล็อกมันก็จะสามารถเปิดออกได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยังไงก็คือ อันนี้เขาเป็นมันล็อกกันนะ แต่ว่ามันเปิดออกได้เสมอ ก็เลยต้องถามเจ้าของบ้านกับคริสเตียนหน่อยว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างนี้ สรุปก็คือมันก็โอเคแหละ มันเป็นแบบ safety lock ให้เราสามารถหนีออกจากบ้านได้ตลอดเวลาไม่ถูกขังอยู่ข้างในนะ คือประตูนี้จะเป็นแบบประตู safety ที่คนข้างในเปิดได้เสมอ เปิดออกได้เสมอ ถึงแม้จะล็อกก็ตาม แต่เราก็ต้องล็อกข้างในด้วยเป็น double lock แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็คือออกจากบ้านก็ต้อง double lock เหมือนกัน